ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหน่อยนะคะเมื่อช่วงสี่โมงสี่โมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยคุณพิธาเรียกว่าเป็นคาราวานเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ ฮะ
นำเลยไปกันเลยนะคะไปที่นนทบุรีไปขอบคุณชาวนนทบุรีนะคะเพราะว่าพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยแลนด์สไลด์ของก้าวไกลนะ
อืม อืม
บรรยากาศคึกคักมากเลยนั่งบนรถแห่แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะเนี่ยขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนลงคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครสสจังหวัดนนทบุรีรวมถึงสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้รับความไว้วางใจมากที่สุดชนะพื้นที่นี้แบบแลนด์สไลด์เรียกว่าสีส้มทั้งจังหวัดนะคะขบวนรถแห่เนี่ยเริ่มตั้งแต่บริเวณโลตัสปากเกร็ดนะคะก็ไปสิ้นสุดที่ตลาดนกฮูกตลอดทางโอ้โหด้อมส้มเยอะเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยประชาชนมากมายเลยนะคะนักเรียนนักศึกษาหลายต่อหลายคนค่ะไปรอขบวนคาราวานก้าวไกลตั้งแต่ต้นทางไปสุดทางโอ้โหบรรยากาศนี่คึกคักมาก
ครับ อือฮึ ครับ
ดูสิ นี่ถือป้ายส้มรักพ่อนี่ โอ้โห
นี่ปฏิบัติภารกิจนะตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะที่ประชุมกันนะสิบโมงแล้วตอนนี้ก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนนทบุรีนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนี่คือความเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ